ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ พามาดูความรักความผูกพันระหว่างหมา3ขา ชื่อว่าพี่เดียวกับคน2ขาครับ น้องจิ๊กซอว์อายุ6ขวบครับ พี่เดียวเนี่ยเป็นหมาจรจัดมาก่อนเป็นตัวผู้แล้วเคยดุมาก ปัจจุบันพี่เดียวอายุประมาณสัก 10-11 ปีละ ถ้าหากว่าเทียบกับอายุคนก็น่าจะสัก 70-80 ก็แก่แล้วนะครับ เพจ Facebook โรงพยาบาลสัตว์สีคิ้วที่อำเภอสีคิ้วที่โคราชแชร์เรื่องราวเรื่องนี้ครับ พี่เดียวเนี่ยเมื่อก่อนก็มีสี่ขาปกติเป็นหมาจรจัด วันหนึ่งถูกรถชนจนขาข้างซ้ายกระดูกแตกละเอียดครับ แล้วถูกปล่อยทิ้งไว้นาน กว่าจะมีคนใจบุญมาเจอและพามารักษาเนี่ยก็นานแล้ว ตอนที่พามารักษาแผลติดเชื้อแล้วก็เริ่มเน่าแล้วครับ สุดท้ายที่คลินิกตัดสินใจต้องตัดขาข้างซ้ายทิ้งเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้ หลังจากนั้นพี่เดียวเนี่ยร่างกายฟื้นตัวเร็วมากแข็งแรงมาก แรกๆมายังผอมอยู่เลยนะครับ แล้วก็พยุงตัวเดิน3ขาได้ด้วยตัวเอง ซึ่งผมได้คุยกับแม่แหม่มครับที่ดูแลเพจนี้บอกว่าพี่เดียวเนี่ยเขาเหลือ3ขาก็จริง แต่ว่าเขาทรงตัวได้ง่าย ถ้าหากว่าหมาสูญเสียขาหน้ายังพอ balance ตัวได้ แต่ถ้าหากว่าขาหลัง balance ยากกว่า แต่ถ้าต้องเดินลากขาเนี่ยต้องใช้เครื่องพยุงตัวครับ พี่เดียวอยู่ที่คลินิกมาตั้งแต่ช่วงประมาณสักปี 55 เพราะว่าพยายามหาบ้านให้เขาแล้ว แต่ก็หาไม่ได้เพราะเขาดุมากตอนนั้นฮะ จนกระทั่งต้องรับเลี้ยงเอง บ้านหลังนี้คุณพ่อเป็นสัตวแพทย์ คุณแม่เคยเป็นนักกายภาพ แล้วก็มีลูก2คน คนโตเป็นผู้หญิงชื่อน้องแป้งหอมอายุ9ขวบกว่า คนเล็กคือน้องจิ๊กซอว์คนนี้อายุ6ขวบเศษครับ ตั้งแต่น้องจิ๊กซอว์เกิดพี่เดียวก็คอยดูแลแล้วก็ลดความดุลงเรื่อยๆเนี่ยฮะน้องรักพี่เดียวที่สุดในโลกครับ ความดุของพี่เดียวลดลง แล้วก็กลายเป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัว ที่จะผูกพันกับคุณพ่อคุณแม่กับพี่แป้งหอมกับน้องจิ๊กซอว์แล้วก็สัตว์อื่นๆด้วย เพราะว่ามีน้องหมามีกระต่ายด้วยนะครับ เวลาไปเที่ยวกันต้องใส่สายจูงตลอดเวลาครับ เพราะว่าอาจจะยังไม่คุ้นกับคนแปลกหน้า ตอนนี้ผมได้คุยกับแม่แหม่ม แม่แหม่มก็บอกว่าน้องจิ๊กซอว์เริ่มโตขึ้น รักพี่เดียวมากเลยไปไหนก็จะพาพี่เดียวไปด้วย ถ้าวันหนึ่งพี่เดียวไม่อยู่แล้ว คุณแม่ก็เริ่มที่จะทำให้ลูกเนี่ยได้เข้าใจสัจธรรมชีวิตนะครับ เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา น้องเองก็อยู่ระหว่างการเรียนรู้แล้วก็ซึมซับเป็นกำลังใจให้นะครับ